วันนี้มาเที่ยวงานวัดนะครับ วัดหลวงพ่อโบสถ์น้อยนะครับอยู่แถวแถวโรงพยาบาลศิริราชนะครับ คนเยอะเลยวันนี้ งานก็จะเริ่มตั้งแต่ วันที่30ตุลานะครับถึงวันที่8พฤศจิกายนนะครับ
แต่ว่าตอนเย็นก็
ตรงนี้เป็นผัดหมี่นะครับ ห่อละ20 บาท ของกินเยอะมากเลยครับ ต้องมาเดินนะครับ
เป็นเจ้าภาพนะ
งานจะมีตั้งแต่วันที่ 30นะครับจนถึงวันที่ 8 พฤศจิกายนนะครับ
300 บาท แล้วก็ขออนุโมทนาพระเดชพระคุณรัตดาคุณธนพล
จนถึงวันลอยกระทงนะครับ
แก้วโคกหวานที่
ก็งานวันนี้ก็คือเป็นงานแบบ
มาจากท่าพระจันทร์เลยเป็นเจ้าภาพ
เป็นงานวัดนะครับสืบสานงานวันลอยกระทงนะครับ
300 บาท คุณเทียรพงศ์คุณธนิกาจันดาที่เจ้าของร้านนี้พิซซ่านะ อนุโมทนาบุญด้วยเจ้าภาพที่สี่มาแล้ว คือมีน้อยนะครับมีน้อยแล้วก็รุ่นนี้สร้างเฉพาะที่ระลึกเท่านั้นนะครับ สร้างเฉพาะที่ระลึกเท่านั้น ฉะนั้นถ้าใครได้ไปนี่เก็บไว้ให้ดีเลยเพราะต่อไปนี่เหรียญรุ่นนี้จะไม่มีแล้วนะครับ ใครได้ไปก็เก็บไว้ให้ดีเลย เพราะตอนนี้ทางวัดจริงๆทางวัดได้มา500เหรียญ500เหรียญนี่ ถวายพระคุณเจ้า มีคุณของราชการรับเป็นประธานทอดพระป่าให้เป็นจำนวนจตุปัจจัยจุด300 บาทนะครับสาธุอนุโมทนาบุญด้วยวันนี้ มี4เจ้าภาพแล้วนะ4ท่าน4ประธานแล้ว4ท่าน4เจ้าภาพ4ประธาน ลุ้นอยู่ว่า99เหรียญที่เหลืออยู่เนี่ยจะหมดไม่หมด นะถ้าหมดนี่ก็ต้องขออภัยนะ คือเหรียญหลวงพ่อโบสถ์น้อย รุ่นที่ระลึกกฐินพระราชทานนี้ ทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นผู้จัดสร้าง และกราบอาราธนา พระเกศของวันนี้นะครับเริ่มต้นจาก1และก็2 3 4
ยิ่งค่ำคนยิ่งเยอะนะครับ
ที่5
เพราะว่าอยู่ติดโรงพยาบาล ศิริราชด้วยนะครับ
ฝากมาเรียงทรัพย์เอาไว้
แล้วก็ติดโรงเรียนด้วยนะครับ ตรงนี้
ทรัพย์ภายในเราได้สร้างกันไว้อย่างเลิศ
เป็นวัด เล็กๆนะครับ วัดไม่ค่อยใหญ่นะครับ
บอกเกิดสุขใจได้หลายอย่าง
วัดหลวงพ่อโบสถ์น้อยนะครับ หรือวัดอมรินทรารามนะครับ
สาธุ
ชื่ออย่างเป็นทางการนะครับ
ที่ 5มาแล้ว ตอนนี้เหรียญ
เดี๋ยวผมจะเดินวนสักรอบหนึ่งก่อนนะครับ
อยู่
เดี๋ยวก็จะ
14เหรียญ
แวะไปไหว้สักการะหลวงพ่อ
ท้ายนะครับ
โบสถ์น้อยนะครับ
94เหรียญสุดท้าย รับเหรียญหลวงพ่อโบสถ์น้อยแก้เคล็ดปีชง ดูสิ ขณะเราจะทำบุญของเราไว้
ตรงนี้เป็นบาร์บีคิวนะครับ น่าทานมากเลย บาร์บีคิวลูกชิ้นนะครับ
มาทำบุญกัน
ไก่ย่าง โอ้ ควัน กลิ่นหอมเลยครับ
ระหว่าง
อันนี้ก็เป็นพวกไก่ย่างเหมือนกัน ขนมเบื้อง ฝั่งนี้ยิ่งเยอะเลยครับ ฝั่งนี้ อันนี้ก็เพาะปลา คนจะถ่ายยากนิดนึงครับวันนี้เบียดเบียดกันนะครับ ฝั่งนี้ก็ไก่ย่าง 50 35 65 ตรงนี้เป็นแมลงทอดนะครับ ฝั่งนี้ร้านอาหารเยอะมากเลย ตรงนี้ขนมเบื้อง กลิ่นหอมเลยครับ น่าทานทุกอย่างเลย
โอนผ่านบัญชีพร้อมเพย์ได้นะครับ ด้วยการสแกน โอนผ่านบัญชีพร้อมเพย์ได้ ใจ ไม่ได้พกเงินสดมาแต่อยากจะทำบุญ ขออนุโมทนาบุญให้กับคุณพิมพิชาหานโศกและครอบครัว เป็นประธานทอดผ้าป่าได้300 บาท เอาละ เดี๋ยวเหลืออีกนะ93เจ้าภาพนะครับ93ท่าน ท่านละ300 บาทคือเป็นประธานนะ ส่วนกรรมการ100 บาทนี้ก็ยังมอบ เหรียญปรกใบมะขามนะครับให้1 เหรียญเลย สาธุ ใครจะเป็นเจ้าภาพเรียนเชิญนะครับ ถ้าไม่มีจตุปัจจัยเป็นเงินสดนะ โอนผ่านบัญชีพร้อมเพย์ได้นะครับ หลวงพ่อกบ ทำได้ทุกเรื่อง จะบอกว่า โอนผ่านบัญชีได้ไหมได้นะ เอาละตอนนี้เหลือ92เหรียญนะครับ ลำเหรียญนะครับ จากทั้งหมด99ที่เหลืออยู่91เหรียญสุดท้ายนะครับ หมดตรงนี้แล้ว หลวงพ่อ
เดี๋ยวเดินมาสักการะหลวงพ่อโบสถ์น้อยก่อนนะครับ ก่อนจะเดินชมงานอีกรอบหนึ่งนะครับ ก่อนกลับนะครับ
อาวาสวัดอมรินทรารามบริหารและบอกว่า จะหาวัตถุมงคลรุ่นอื่นมามอบให้ ตอนนี้ ขออนุโมทนาบุญนะครับ ขออนุญาตอ่านรายนามเจ้าภาพ ขอ
เดี๋ยวไปบูชา
อนุโมทนาบุญให้กับคุณ
ธูปเทียนดอกไม้ก่อนนะครับ ก่อนที่เข้าไปไหว้หลวงพ่อ
บัวสอน
โบสถ์น้อยนะครับ
รับเป็นประธานพระคุณ108
นี่ครับได้แล้วครับ
ในวิหารหลวงพ่อโบสถ์น้อย โดย สาธุเอาละตอนนี้เหลือ
เข้ามาไหว้หลวงพ่อโบสถ์น้อยนะครับ
9เหรียญสุดท้าย สาธุอธิษฐานใส่ ขออนุญาต รายงานเจ้าภาพ
เดี๋ยวธูปเทียนต้องไปข้างนอกนะครับ ข้างในไม่ได้นะครับ ตรงนี้ที่แคบมาก
จีวร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี
คือถ้าไม่มี
หลังจากไหว้เสร็จ
้
จตุปัจจัยเป็นเงินสดมา
ก็
พระภิกษุ
เนี่ย
มา
สงฆ์
สแกนผ่านบัญชีได้แล้วนะ
นี่ครับมาเติมน้ำมันให้นะครับ
เครื่อง
ผ่านบัญชีพร้อมเพย์
เครื่องสังฆทาน
เป็นของธนาคารไทยพาณิชย์
กับผ้าไตรจีว
เนี่ยโอนผ่านบัญชีได้
ร ทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี
นะผ่านบัญชีพร้อมเป้ย์ได้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
นะเฉพาะนะครับ ถวายจตุปัจจัยนะเป็นประธานทอดพระป่า
เพื่อประโย ชน์ เพื่อความสุข
คุณน้องจะขอชื่อขอนามสกุลหน่อยนะ
เพื่อความเจริญแก่ครอบครัวโดยมีบิดามารดาเป็นต้น
17 ลำดับที่ 11
เจริญตลอดกาลนานเทอญ
คุณน้องเก็บทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยถวายมา100 เหรียญ100 เหรียญนี้เหลือ99ถ้าหายไปเหรียญหนึ่ง ก็คืออยู่ที่คนที่ประชาสัมพันธ์เลยนะครับเหรียญหนึ่ง เหรียญหนึ่ง เจ้าหน้าที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์รับไปแล้วเหรียญหนึ่งเหลือ99 เหรียญ99 เหรียญตอนนี้เหลือ87นะ เหลือ87สาธุ เดี๋ยวรอก่อนนะคุณน้องรอก่อนได้รับวัตถุมงคลหรือยังรอก่อนรอก่อน ได้แล้วเนาะ สาธุเดี๋ยวขออนุญาต
ตรงนี้เขาให้ตักปลานะครับไม้ละ5 บาทนะครับ
ประกาศ รายงานเจ้าภาพนะครับ
ถ้าตักได้ก็เอาไปเลยนะครับ
เหลือ 87 เหรียญแล้ว
ตรงนี้ไม้ละ5 บาท
ขอ อนุโมทนาบุญให้กับคุณพัชริ คุณพัชริคุณเจนิกา และครอบครัวถวายจตุปัจจัย400 บาท คุณ วิลินคุณ วิลินคุณพิจารณาและครอบครัวอีก300 บาท เอาละตอนนี้เหลือ87เจ้าภาพ87เหรียญ น่าจะหมด เหรียญน่าจะหมด แต่ถ้าไม่หมดก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวต่อวันพรุ่งนี้ แต่อยากให้หมด ขอหมดนะที่ หลวงพ่อ ท่านจะมีกินและท่านจะไม่อดอยากยุ่งยากแล แน่ไม่แน่ก็ตรองดูวิญญูชน ขอเป็นกัลยาณมิตรกิจท่าน ที่กล่าวนั้นไม่ใช่หาเลขดูเหตุผล ผู้รู้ท่านกล่าวเล่ามาว่ามงคล จะดีเลิศล้นก็จะอยู่ที่ใจเป็นนายเรา จะมีใจเป็นใหญ่ จะมีใจเป็นหัวหน้า จะมีใจเป็นประธาน สำเร็จและด้วยใจ สุขโขปุญญสะปุญจโย การก่อร่างสร้างสมซึ่งทางบุญคือการทำคุณความดีไม่มีเน่า ย่อมจะนำสุขมาให้สู่ใจเรา จะใหม่หรือเก่าก็ให้กุศลดลบันดาล อานิสงส์ของการปิดทองท่านบอกว่าบุญนี้จะช่วยให้สวยงาม ผิวจะเหลืองอารามงามสดใส อีกทั้งสำเนียงไพเราะเพราะจับใจ ส่วนทรงไฉไลจะดูโสภา รูปร่างก็งามขับเข้าที่ทั้งนิมิตก็ดีหนักหนา ปรารถนาสิ่งใดๆย่อมได้มา ความสุขหาย่อมเกิดขึ้นทุกวี่วัน สุขวันตาท่านจะมีผิวพรรณประหนึ่งว่าผิวแห่งทอง สุขสารตาท่านจะเป็นผู้ที่มีซุ้มเสียงไพเราะ สุขสันฐานังท่านจะเป็นผู้ที่มีสดทรงงาม สุขรูปตาท่านจะเป็นผู้ที่มีรูปงาม เมื่อท่านปิดทอง โอสมพ่อแล้วท่านปิดทาง เชิญท่านผู้เจริญด้วยศรัทธา ขอเชิญท่าน ลอยเวียนต่อสิ่งที่เป็นบุญค้ำจุนเรา ลอยเวียนต่ออำนาจ ลอยเวียนต่อวาสนา ลอยเวียนต่อบารมีเอาไว้ให้ปลอดภัย ลอยเวียนต่อมหาที่สมควรกับเราความเหงาเศร้าก็จะได้หายจากไป วันนี้งานจะมา บอกว่าย่อมไม่เชื่อ
ผมก็เดินกลับแล้วนะครับ พอเดินกลับมาทางเดิมนะครับ เดินทั่วแล้วนะครับวันนี้ เดินทั้ง ทางซ้ายทางขวาก็เดินหมดแล้ว หมอพยาบาลก็มาเดินเยอะนะครับเนี่ย พอติดกับโรงพยาบาลศิริราชนะครับ หมอพยาบาลเลยมาเดินเยอะเลย แล้วก็มีพวกนักเรียนก็มานะครับ เยอะเลยตรงนี้นะครับ โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อยู่ตรงสะพานที่จะ